สวัสดีค่ะ อันพามาเบิ่งเพิ่นเล่นสเก็ตเนาะจ้ะเนาะ หนองน้ำนี่กลายเป็นน้ำแข็ง ทีนี้เขาเจ้าก็สิพากันมาเล่นสเก็ตอยู่อันนี้แหม อยู่ในหนองน้ำแหมจ้ะ ใส่รองเท้าสเก็ตพาลูกพาเต้ามา มื้อนี้วันเสาร์ คนก็สิหลายๆ เนี่ย แต่ว่า Nutty บ่ได้ใส่รองเท้าสเก็ตดอก ใส่รองเท้าธรรมดา <laughs> มาย่างเบิ่ง สัมผัสเบิ่งว่าบรรยากาศ ความรู้สึกมันเป็นจั่งใด เนี่ย หนองน้ำที่อยู่ใกล้ๆ บ้านน่ะล่ะ สวนสาธารณะอยู่กับแบบใกล้บ้าน ใกล้ๆ บ้านล่ะ เบิ่ง เว้ากับคนออกปากได้เดี๋ยวนี้ เว้าผิดเว้าถูก -8 องศา พี่น้อง บางปะโอน เจ้าว่า มันสิส่ำใดเอา มันสิหนาวส่ำใดเอา พ่อใหญ่อ้วนบ่มา ชวนมาก็บ่มา ขับรถมาส่งซื่อๆ ได้เดี๋ยวนี้ นั่งอยู่เทิงรถพุ้นน่ะ หนาวแฮงแล้วว่า บ่ไปดอก บ่ไปดอก บัดลงมาแท้ๆ บ่หนาวแหม คือว่าลาวหนาวคักกะบ่ฮู้ เบิ่งผู้เฒ่าก็มีเด้อ มาเล่นสเก็ตพุ้น ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ไคอยู่มันมีแดดออกอยู่ ฮอดเอาจักรยานลงมา เอาแต่ละคน เอาเข้าไป พุ้น พุ้น เอาปั่นจักรยานมาที่นี่ โอ้ย มันสิบ่ได้เอาจักรยานลงมาปั่นลงบึงกันติ มันก็สิเป็นมื่นๆ แหมจ้า อันนี้เบิ่งพื้นมัน น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ เอา พุ้นน่ะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง โอ้ย หนาวคักปานนั้นล่ะ มื้อคืนนี่ -10 พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง โอ้ย ข้อยบ่เชื่อดอก หนองน้ำเลย หนองน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง โอ้ย อันบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้อง อันบ่เคยเห็นก็ได้เห็น โอ้ย เลือดไหล หนาวคักปานนั้นล่ะ มันพากันอยู่กันได้เนาะ พวกเจ้าก็ได้ ข้อยก็อยู่กันได้ ยังอยู่ได้ หนาวเพื่อหนาว หนาวแต่ก็อยู่ได้ เอาจักรยานเนาะ เสียบดากข้อยซะ พุ้น โอ้ย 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 เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ไผอยากเบิ่งผู้บ่าว พุ้น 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 ผู้บ่าวเมียงอันนี้อดทนคักเด้ อดทนคัก อึดทน พุ้นแล้ว แต่ขี้เหนียว ขี้เหนียวคัก พุ้น โอ้ย เด็กน้อยสองคน สุดยอดเลย เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ